สวัสดีครับพี่น้องคนไทย ทั้งประเทศ ผมทำช่อง YouTube Xav paub Channel คือ เป้าหมายคือผมจะ สื่อสาร หรือว่าจะอนุรักษ์วัฒนธรรมทุกๆชนเผ่า เอาไว้นานๆร้อยๆปีข้างหน้า ไม่ว่าชน ชาติพันธุ์ เผ่าอะไรชาติพันธุ์อะไรชาติพันธุ์ขมุชาติพันธุ์ล้านนาชาติพันธุ์ไทยใหญ่ ทุกๆชาติพันธุ์ ผมจะไปเก็บข้อมูล หรือเก็บวัฒนธรรมไว้ในช่อง จะรู้วัฒนธรรม ทุกๆชนเผ่า ดังนั้น วันนี้ผมก็เลยมาขอให้พี่น้องคนไทยทั้ง ประเทศจง ให้โอกาสให้ผมได้มาทำงานเพื่อสังคมสักครั้งหนึ่งก่อนจะ ไม่ได้อยู่ใน ผืนแผ่นดินไทยของเราเนี่ย ขอ โอกาสทำงานให้สังคม เพื่อ เก็บ ไว้หรือว่าเก็บ อนุรักษ์วัฒนธรรมไว้ สรุปคือ เราจะมีศูนย์รวมวัฒนธรรมทุกๆชนเผ่า ไว้ในที่นี้ เผ่า ของใครใครก็เป็นภาษาของใคร ภาษาลื้อก็เป็นเผ่าก็เป็นภาษาลื้อ ไทยใหญ่ก็เป็นภาษาไทยใหญ่ ต่างคนต่างมีภาษาของตัวเอง ต่างคนต่างมีวัฒนธรรมของตัวเอง จงเก็บไว้เป็น เพื่อลูกเพื่อหลาน10 ปี 20 ปี 100 ปีข้างหน้าบางทีอาจจะ ศิลปะวัฒนธรรมอาจจะสูญหายไปดังนั้นผมก็เลยคิดว่าผมต้องทำช่องทางให้ เก็บ วัฒนธรรมของทุกๆชาติพันธุ์ไว้ในที่นี่ ก็เลย ทำ มาเพื่อประชาชนแล้วก็พี่น้องคนไทยทั้งประเทศ จะได้มีอนุรักษ์จะมีวัฒนธรรมของตัวเองไว้ใน YouTube จึง มาขอให้ ทุกๆท่านทุกๆคนใน พี่น้องชาวไทยพี่น้องในประเทศไทยของเรา ทั้ง70 ล้าน ผมไม่ขอทั้งหมดหรอกผมขอแค่ ครึ่งเดียวของ 70 ล้าน ลุงคนนี้ก็พอใจแล้ว ก็ภูมิใจแล้ว จะนำเสนอทุกๆชาติพันธุ์ วัฒนธรรมของชาติพันธุ์ทุกๆชาติพันธุ์ เอามาลงช่องนี้ช่องเดียว เพื่อสังคมจะได้รู้ว่าวัฒนธรรมของคนม้ง คนยาว คนลาว คนอีสาน คนไทยลื้อ คนไทยใหญ่ คนขมุ คนยาว เป็นมีวัฒนธรรมยังไงบ้าง ให้ติดตามดูช่องนี้ช่องเดียวนะครับ ขอขอบคุณมากครับ